ครับ วัน พุธที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 66สาธุ สาธุ บรรลุปฏิบัติตนถึงที่สุดแห่งทุกข์มรรคผลนิพพาน บรรลุปฏิบัติตนถึงที่สุดแห่งทุกข์มรรคผลนิพพาน อ่ะหลวงตาทันไหม <laughs> เก็บละ ตาบอกกำลังจะเก็บละ ได้ครับหลวงตาครับ สาธุ อนุโมทนาสาธุ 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 ชุดที่ 3ชุดที่ 4ชุดที่ 3ชุดที่ 4
มา
ตอนนี้ปฏิบัติเป็นที่สุดแห่งทุกข์มรรคผลนิพพาน เอาหลวงตาองค์ริมเลย นะครับวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 66นะครับร่วมอนุโมทนาบุญ นะครับ ชุดที่ 3ชุดที่ 4นะครับ อนุโมทนาบุญ สาธุ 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 สาธุสาธุ สาธุ วันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 66ชุดที่ 5ชุดที่ 6สาธุ ปฏิบัติตนถึงที่สุดแห่งทุกข์มรรคผลนิพพาน ชุดที่ 5ชุดที่ 6นะครับ วิ่งเลย <laughs> กลัวไม่ทัน นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในอุปสรรคของการทำบุญนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการตื่นสายนั่นเอง นะครับ สาธุ โมทนาสาธุ สาธุวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 66ชุดที่ 7ชุดที่ 8 เดี๋ยวที่สุดแห่งทุกข์มรรคผลนิพพาน โอ้ สาธุสาธุ หลวงตา ลุงน้ารอ เรานะครับ สาธุ โมทนาสาธุ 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 สาธุ พุธที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 66ชุดที่ 9ชุดที่ 10โมทนาสาธุ โมทนาสาธุ บรรลุปฏิบัติตนถึงที่สุดแห่งทุกข์มรรคผลนิพพาน ปฏิบัติตนถึงที่สุดแห่งทุกข์มรรคผลนิพพาน โมทนาสาธุ ชุดที่9ชุดที่10สาธุ สาธุ วันพุธที่8เดือนกุมภาพันธ์ ปี66นะชุดที่11ชุดที่12อนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุ ขอให้ลูกปฏิบัติตนถึงที่สุดแห่งซึ่งมรรคผลนิพพาน ขอให้ลูกปฏิบัติตนถึงที่สุดแห่งซึ่งมรรคผลนิพพาน เดี๋ยววันนี้เราไปบนศาลานะครับวันนี้ก็มีผู้ร่วมอนุโมทนาบุญ นะครับก็คือ น้องสุกัสคนเดิมลูกศิษย์ในคลาส เรียนวันเสาร์นะครับอนุโมทนาบุญอยู่ที่2ชุดนะครับแล้วก็มีคุณสไปซ์ นะครับอนุโมทนาบุญอยู่ที่15วัน นะครับ15ชุดนะครับแล้วก็จะมีน้องนุกกี้นะครับลูกค้าจาก อเมริกาเลยนะครับอันนี้ก็ทำบุญร่วมเป็นประจำอนุโมทนาบุญอยู่ที่21วัน21ชุดนะครับก็ขอร่วมอนุโมทนากับกัลยาณมิตรที่ร่วมทำบุญแก่อาจารย์โครงการ 18,000 ชุดนะครับ ให้ได้เลยไหมครับ ให้ได้เลยไหมฮะ
ถวายเลยก็ได้คุณโยม
ถวายเลย
จะกล่าวว่าถวายทานก่อนก็ได้นะ
ฮะ ครับเดี๋ยวถวายเลยครับสาธุ
นะ
ครับ
ที่กรวดน้ำอยู่ด้านหลังนะคุณโยม
ครับ สาธุครับ